ดูเรื่องราวความรักในโลกออนไลน์
อืม
ของผู้ชายคนหนึ่ง
ฮะ
นะชาวเน็ตเรียกว่าลุงเพราะว่าอายุท่านก็ประมาณสัก50กว่าปีได้
ค่ะ
ครับ
นะฮะไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งผ่าน Facebook และตัดสินใจคบหาดูใจกัน
อืม
ใช้คำว่าแฟนกับผู้หญิงคนหนึ่งใน Facebook มา6 เดือน
แล้วเขาเคยเจอ
ครับ
อันนี้คือไม่เคยเจอแต่นี่คือแฟนผม
กันไหม อา
อา
ชอบก็คุยกันมา6 เดือนแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะก็คบกันเป็นแฟนผ่านทาง Facebook
อืม
อยู่มาวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เหมือนเป็นการออกอุบายขอยืมเงินลุงก็เลยโอนไปให้เบ็ดเสร็จ 7,000 บาท
ค่ะ
อา
นะโอนไปให้เขาเสร็จปุ๊บเขาบล็อกเลย
อ้าว
พอรู้ตัวว่าอ้าวโดนหลอกแล้วมั้งแต่เรื่องราวมันไม่หมดแค่นั้นคุณลุงโพสต์ตามหาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ผมชอบเขาตามหาหน่อยว่าเขาเป็นใครผมจะไปสู่ขอเขา
อืม
โอ้
แต่คุณลุงหารู้ไหมว่านี่คือเจนนี่ BLACKPINK
โอ้แม่เจ้า
เพราะคุณลุงไม่ทราบ
อา
เพราะแต่ละวันลุงก็จะส่งแต่สวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธไปคุณลุงก็เลยไม่ทราบว่าผู้หญิงคนนี้คือเจนนี่
อาๆ
BLACKPINK แต่ลุงโพสต์ว่าอยากเจอผมชอบผมจะไปสู่ขอเขาแต่งงาน
เออ เอออาเป็นแฟนไม่ได้เป็นแฟนคลับได้นะลุงนะ
เป็นแฟนคลับได้นะ
เออ
ค่ะ
ฮะเป็นอุทาหรณ์เลยครับใครจะไปคบใครใน Facebook Social คุณต้องเจอตัวเขาก่อน
หลอกรักออนไลน์
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เรื่องราวนี้เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เรียกเป็นลุงแหละเพราะอายุก็เยอะแล้วบอกว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งชื่อวันนาหลอกเอาเงินไปหลายพันแล้วก็เชิดแล้วก็บล็อก Facebook หายไปเขียนว่าช่วยด้วยครับผมถูกผู้หญิงในรูปซึ่งเป็นแฟนของผมเราคบกันผ่าน Facebook มาถึงตอนนี้ก็จะ6 เดือนแล้ว
ค่ะ
เขาบอกแฟนเขานะฮะยืมเงินผมไปแล้วไม่คืนเขาให้ผมซื้อบัตร True Money 1,000 แล้วให้ส่งรหัสบัตรไปยืมไป7ครั้งแล้วครับตอนนี้บล็อกเฟซผมก็คือ7ครั้งก็คือเป็นเงิน 7,000 นะครับแต่ผู้หญิงในภาพที่ชื่อวันนาเนี่ยมันไม่ใช่คุณผู้ชมเป็นหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK ก็คือเจนนี่คุณผู้ชม
อา
นะวงดังของเกาหลีเขาเนี่ยแหละฮะดังทั่วโลกเลยแหละครับนะฮะแต่
ครับ
คุณลุงเขาไม่ทราบสิครับอาจจะไม่ได้เป็นติ่งของเกาหลีหรือว่าเป็นแฟนคลับของนักร้องใดๆก็ไม่ทราบว่าผู้หญิงในภาพที่เอามาหลอกเนี่ยเป็นนักร้องวงดังนะฮะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้วันนาคือแฟนผมเธอเป็นแดนเซอร์อยู่แถวอีสานคุณลุงโพสต์ต่อนะนี่แฟนผมแดนเซอร์อยู่อีสาน
อา แสดงว่าคุณลุงอาจจะได้เห็นคลิปบ้าง
<laughs> เห็นภาพใส่ชุดแบบเต้นๆหรือเปล่าแล้วลุงโพสต์ต่อว่าวันหนึ่งผมจะพาเธอก้าวพ้นความจนมาอยู่กรุงเทพด้วยกันครับ
อาๆๆๆ อ้อ
นี่โพสต์นี้นี่นะครับอ้าวต่อมีอีกโพสต์หนึ่งเขาบอกว่าโพสต์นี้นะตอนคบกันได้3 เดือนวันเกิดเธอพอดีนี่ลุงเขาตัดต่อภาพมาแล้วเขียนว่าสุขสันต์วันเกิดนะวันนาที่รักของพี่ถึงเราจะเคยคุยกันแค่ใน Facebook แต่เราคบกันมา3 เดือนแล้ววันหนึ่งพอเธอยอมเจอพี่จะซื้อของขวัญให้เธอแล้วก็ลงรูปของพี่เขากับผู้หญิงในภาพก็คือเจนนี่ครับแต่เข้าใจว่าเธอคือวันนาอ่ะอันนี้เป็นโพสต์อีกโพสต์หนึ่งทีนี้
อ้อ
อ่ะหลังจากผู้หญิงคนนี้หลอกเงินไป 7,000 เสร็จปุ๊บเราไม่ทราบว่าต้นเรื่องเนี่ยหมายถึงคนเจ้าของเฟซเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
อา
ที่มาใช้รูปเจนนี่เนี่ยนะฮะนะคุณลุงก็โพสต์ต่อสวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้ผมมาสถานีตำรวจเพื่อติดตามเรื่องถูกหลอกเงิน 7,000 จากผู้หญิงที่ผมรักนะครับอ้าวก็ยังไม่จบครับคุณลุงเขาก็ชอบโพสต์ Facebook มันพีคกว่านั้นเพราะว่า
อะไร
ลุงเนี่ยรู้ว่าถูกโจรใช้รูปของผู้หญิงคนนี้มาหลอกโอนเงินแล้วใช่ไหมแต่คุณลุงไม่รู้ว่าผู้หญิงในภาพคือใคร
อ่า
เป็นนักร้องดังขนาดไหนลุงโพสต์ต่อเตือนภัยครับระวังบัญชีชื่อลัดดาวันใช้รูปสาวคนนี้มาหลอกเงินผมไป 7,000 ใครทราบบ้างครับผู้หญิงในรูปชื่ออะไรผมรักเธอจริงๆผมจะไปสู่ขอเท่าไหร่ก็สู้ อยากจะไปสู่ขอผู้หญิงในภาพหลงรักผู้หญิงในภาพไปแล้วเป็นใครก็ตามทีคุณลุงบอกไม่เป็นไรพร้อมสู้นะครับเรื่องมันฮือฮาสิคุณเพราะว่าอะไร คือหลายคนก็สงสารคุณลุงนะที่ตกเป็นเหยื่อของคนที่เป็นมิจฉาชีพในโซเชียลเสียเงินไป 7,000
อืม ค่ะ รู้แล้วแหละว่าเขาหลอกใช่ไหมคะ
แต่ก็หลงอ่ะหลงคนในภาพไปแล้วอ่ะ
อืม
เออ
แต่บางคนก็แปลกใจว่าเอ้ยทำไมลุงไม่รู้จักเจนนี่ BLACKPINK แต่มันก็ไม่แปลกคุณผู้ชมถ้าคนไม่ได้ฟังเพลงแนวแบบนี้จะไม่ทราบ
ไม่แปลกหรอก ค่ะไม่
อ่า
เอาข้างๆปุ้ยนี่แหละ
แปลก เออพี่เบิร์ดเนี่ยแหละพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเนี่ย รู้ไหมว่าสมาชิก BLACKPINK มีคนชื่ออะไรบ้างเราก็บางทีก็จำไม่ได้
เออ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่ได้ฟอร์มด้วย
อา
ไม่รู้จริงๆเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เห็นภาพเนี่ยถ้าถามแบบเนี้ยว่าคนเมื่อกี้คนไหนพี่ก็ชี้ไม่ออก
ค่ะ
หน้าคล้ายๆกันหมดเราจะไม่รู้ว่าใครชื่อคนนั้นคนนี้ถ้าเกิดคนไม่ได้เป็นแฟนคลับก็จะไม่ทราบ
เออ
เราจะรู้จักน้องลิซ่าเพราะน้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนไทยนะคะที่ไปอยู่ในวงแบล็คพิงค์แล้วก็โด่งดังวงนี้เขาดังมาก
ใช่ไหม คนไทยในลิซ่าคนนี้คนซ้ายเนี่ย ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะฮะ
นะคะ
คนที่อยู่ในข่าวคือคนเสื้อขาวผมยาวที่สองจากขวาใช่ไหม
นั่นแหละฮะนั่นแหละครับอันนี้คือเจนนี่
ใช่ใช่
อ๋อสลับโอเค
นะเสื้อขาวเจนนี่ที่เหลือก็เป็นสมาชิก4คนของวง BLACKPINK คือชาวเน็ต
ค่ะ
อ๋อ
ก็ถามว่าเอ้ยทำไมลุงถึงไม่รู้จักหลายคนก็ไปตอบว่าก็ไม่แปลกใจคุณลุงก็อายุเยอะแล้ว
แล้วสรุปลุง รู้จักหรือยัง
ลุงก็ไม่รู้จริงๆไม่รู้จักจริง
แล้ววันนี้ลุงรู้จักหรือยัง
ก็รู้แล้วแต่เห็นอีกทีไม่รู้จำได้ไหม
แล้วลุงจะโอนไวไหม
ไม่ นะฮะ
<laughs> อ้าวเดี๋ยวตรวจสอบกันต่อเพราะหลายคนไปทักไปถามว่าเรื่องที่ลุงโพสต์เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่ลุงแต่งขึ้นหรือเปล่าแ
ค่ะ อื
เออ
ต่ยังไม่ได้คำตอบเพราะเขายังไม่ได้ตอบกลับมานะครับแต่ก็เป็นเตือนภัยว่าอย่าไปหลงรักใครโดยที่คุณยังไม่เคยเจอตัวเขาเป็นๆ
มๆๆ ค่ะ เออ ใช่
อย่าไปโอนเงินให้เขาเด็ดขาด
ไม่ขนาดว่าคนเดี๋ยวนี้นะเจอกันตัวเป็นๆเนี่ยก็ยากนะรู้หน้าไม่รู้ใจมัน
แต่ อืม
อย่าไปโอนเงินให้เขา
เยอะมากเลยอะ
นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าพี่
แต่โอนก็โอนให้เราได้
แอบเห็นตอนที่ลุงเขาโพสต์แล้วเขาใช้คำว่าสวัสดีครับสมาชิก
สมาชิกคือ
แสดงว่ามีคนตามดูเฟซแกหรือเปล่า
ก็น่าจะมีก็น่าจะมีก็
อืม
เออ
น่าจะมีก็น่าจะมี
ใช่ไหมคะ
นะฮะ